สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงเวลาดีๆนะคะ วันนี้นะคะ ช่องพักกายสบายใจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูนะคะ เป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ ไว้กินกับขนมจีนนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็เครื่องแกงเขียวหวานเลยนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ตามท้องตลาดเซเว่นก็มีนะคะ สำเร็จรูปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่กะปิสักนิดนะคะ นะคะกะปิสักนิดนึง แล้วก็มาต่อด้วยนะคะ กะทินะคะ กะทิจะเป็นกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้นะคะ แล้วก็ ต่อด้วยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ไว้ปรุงรสเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืม ไก่นะคะ ไก่ใครชอบกินเลือดนะคะ ก็ใส่เลือดไปด้วยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เอาแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็มาดูผักนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีโหระพานะคะ แล้วก็มีมะเขือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราแฉลบพริกนิดนึงนะคะ ให้มีสีสันหน่อยนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาลงมือหั่นมะเขือกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเอาน้ำนะคะ ผสมกับเกลือนะคะ เดี๋ยวจะแช่มะเขือนะคะ อย่าให้มะเขือดำนะคะ ไม่นั้นมันสีไม่สวยนะคะ อ่า เริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราใส่เกลือแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นพริกกันต่อนะคะ เราแฉลบเอานะคะพริกนะคะ เอาเวลาแกงเสร็จนะคะ เราใส่ให้มีสีสันหน่อยนะคะ นะคะ ต่อด้วยใบโหระพานะคะ เราก็เด็ดเอาแต่ใบนะคะ อุปกรณ์พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างมะเขือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อเลยนะคะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ เอาให้แบบว่าถึงกะทินะคะ ให้ทั้งมัน แล้วก็ถึงเครื่องนะคะ มันถึงจะอร่อยนะคะ กะทิเราเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องแกงกันเลยนะคะ เครื่องแกงนะคะ ใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องแกงกันเลยนะคะ แกงเขียวหวานหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ สำเร็จรูปนะคะ เซเว่นก็มีนะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ เครื่องแกงเรานะคะ กับกะทินะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เนื้อไก่เลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่เนื้อไก่เลยนะคะ เนื้อไก่นะคะ ใครชอบนะคะ ใครชอบเลือดก็ใส่ไปได้นะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ เป็นเนื้อหมูก็ได้นะคะ เนื้อหมู เนื้อไก่นะคะ เนื้อปลากายก็ได้นะคะ สูตรเดียวกันนะคะ เดือดแล้วนะคะ อือหือ ข้นมากเลยนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอเติมน้ำนิดนึงนะคะ จะข้นไปนะคะ เติมน้ำสักนิดนึง เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ใส่ผงเครื่องปรุงนิดนึงนะคะ ผงปรุงรสแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ชิมหน่อยนะคะ เติมเกลือนิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราใส่มะเขือเลยนะคะ อ่า ใส่มะเขือเลยนะคะ ใส่มะเขือก่อนนะคะ มะเขือได้แล้วนะคะ มะเขือเราไม่ดำนะคะ เราแช่น้ำเกลือนะคะ ดูนะคะ สุกแล้วนะคะ ยังสีขาวสีสวยมากเลยนะคะ มะเขือเรานะคะ ไม่ดำนะคะ เวลาแกงมะเขือนะคะ ถ้าแช่เกลือนะคะ มะเขือเราเวลาปรุงออกมาก็จะสวยนะคะ ไม่ดำนะคะ แล้วก็ใส่โหระพานะคะ กับพริกได้เลยนะคะ อ่า นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ผักสลดนิดนึง ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ กลิ่นโหระพามาแล้วนะคะ ชื่นใจมากเลยนะคะ โหระพา เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เรียบร้อย ดูนะคะ นะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเกียนขนมจีนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มากินกันเลยค่ะ